มาแล้วมาแล้ว วันนี้เราจะมาแจกสูตรมาม่าเกาหลีครัวคุณพลอยนะคะ วันนี้เราจะใช้มาม่า2ห่อนะคะ แล้วก็จะมีกิมจินะ แล้วก็จะมีไก่สไลด์แล้วก็สาหร่ายห่อไก่นะคะ เราเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำมันมะกอกเพื่อทอดเบคอนนะคะ ทอดให้กรอบๆเหลืองๆไปเลยนะคะ ไก่สไลด์กินกับมาม่าเกาหลีสูตรเผ็ดเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ มาน้ำมันก็กระเด็นไปเถอะ เราก็ไม่กลัวของอร่อยอย่าไปกลัวนะคะ กระเด็นแค่ไหนเราก็สู้ตายเลยค่ะ ทอดไก่สไลด์เสร็จก็ตามด้วยสาหร่ายห่อไก่นะคะ ทอดให้หอมๆเกรียมๆหน่อยนะคะ กินกับมาม่าเกาหลีสูตรเผ็ดนี่แซ่บอีหลีเด้อ หลังจากที่เตรียมของทอดเสร็จแล้วนะ เราก็นำมาม่าลงมาต้มเลยค่ะ วันนี้มาม่า2ห่อนี้มันจะรสชาติไม่เหมือนกันเลยนะคะ เราจะเลือกใช้เส้นที่ไม่แข็งนะคะ เราจะนิ่มๆแต่ก็ไม่นิ่มเกินไปนะคะ พอเส้นนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะตักเส้นมาพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ เพื่อรอการคลุกนะคะ น้ำต้มเส้นนี้เหลือไว้ทำไม ก็ต้มไข่ออนเซ็นกันไปเลยจ้า ขอไข่2ใบเลยนะ พอไข่เริ่มจะสุกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาคลุกซอสกันเลย เราก็เอาเครื่องปรุงที่อยู่ในซองนั่นแหละใส่ลงไปนะคะ แต่เราจะใส่2สูตรนะคะ ก็คือสูตรเผ็ดทั้งคู่นะคะ สูตรเผ็ดรสไก่กับสูตรเผ็ดรสทะเลแซ่บๆนะคะ พอใส่ซอสไปแล้วใส่น้ำมันไปแล้วใส่ผงนัวไปแล้วนะคะ เราก็ทำการคลุกนะคะ แต่เอ๊ะ ลืมอะไรหรือเปล่า คุณพลอยลืมอะไรหรือเปล่าคะ อุ๊ยพลอยลืมใส่ซอสโคชูจังค่ะ ขอใส่1ช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ เอาใส่ไปใส่ไป อ่ะ ขอ2ช้อนละกัน เสร็จแล้วก็คลุกไปคลุกมาคลุกไปคลุกมาจนทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ แล้วก็มาเทลงถาดสวยๆงามๆที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นตกแต่งจานด้วยไข่ออนเซ็นนะคะ ที่เราต้มพักไว้นะคะ ใส่ไก่สไลด์ลงไป แล้วก็ไก่ห่อสาหร่ายนะคะ เป็นไงล่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่หวงสูตรนะคะ มาม่าเกาหลีครัวคุณพลอย วันนี้ไปหม่ำๆก่อนนะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ บ๊ายบาย
เขาอยู่ถึงรอบเพลย์ออฟครับ